YG ตอบแบบนี้ปมสัญญาลิซ่าBLACKPINK หลังผู้จัดการออกจากค่าย YG Entertainment ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นอีกครั้งว่า BLACKPINK จะต่อสัญญากับค่ายหรือไม่ หลังผู้จัดการส่วนตัวทยอยออกจากค่ายไป YG Entertainment กล่าวในรายงานไตรมาสที่ 3 เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนว่า สัญญาพิเศษกับศิลปินยังอยู่ในระหว่างการเจรจา ณ วันที่เปิดเผยข้อมูล พร้อมเสริมว่า ผลลัพธ์สุดท้ายจะประกาศผ่านการเปิดเผยเรื่องการจัดการที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินการลงทุนในอนาคต BLACKPINK ซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2016 ฉลองครบรอบ 7 ปีในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่สัญญาหมดอายุลงไปแล้ว อย่างไรก็ตาม YG Entertainment ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนว่าวงจะต่อสัญญาหรือไม่ ข่าวลือบางอย่างเกิดขึ้นว่ามีเพียงโรเซ่เท่านั้นที่เซ็นสัญญาใหม่กับทางค่าย ขณะที่เจนนี่และจีซูตั้งเอเจนซี่ดูแลตัวเอง และลิซ่าตัดสินใจจากไป ท่ามกลางข่าวลือต่างๆ YG ได้แสดงจุดยืนเพียงว่าทุกอย่างยังอยู่ระหว่างการพูดคุยกันเท่านั้น ขณะที่ล่าสุดมีรายงานว่า อาลิสันชาง ผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศของเจนนี่ และฮุย ผู้จัดการชาวเกาหลี ต่างก็ทยอยตบเท้าออกจาก YG ไปแล้วค่ะ